สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 ด้วยแล้วกันนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วย นะครับวันนี้เราอยู่กันในแบบบราซิลเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยว EP หน้าน่าจะเป็นการ ลงสอนลง mod นะครับใน 1.52 นะครับของเวอร์ชันนี้นะครับวันนี้ก็มากันที่ 4 บัสนั่นเองนะครับเราจะไปส่งผู้โดยสารอยู่ที่748 กิโล นั่นเองนะครับตอนนี้ผู้โดยสารก็ยืนรอกันอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะออกตัวกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ก็มากันสีน้ำเงินเหมือนจะนัดกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ โอเคอยู่ในเกม Farming อะไรล่ะ Euro Truck Farming 25 25มันเปิดตัวแล้วไงก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงแต่ไม่ได้ซื้อนะ <laughs> โอเคอยู่ในเกม Euro Truck Simulator 2 เหมือนเช่นเคยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยอีกทีหนึ่งนะ ผมมาแล้ว เต้นนำ
ฮะ
เต้นนำ
นำ
เต้นนำพี่หนึ่งตามผมกันสามพี่ออสกันสุดท้าย รถของท่านกำลังจะออกแล้วกรุณารัดเข็มขัดไว้ให้ดีเพราะผมไม่มั่นใจใน
วันหนึ่งแล้ว
MPN Gamer V2 ทัวร์ในครั้งนี้ครับ <laughs>
ผู้โดยสารจะถึงบ้านหรือเปล่าเนี่ย
จะลงคูกันไหมหรือว่าแหกโค้งกันพอดี
ถ้าประกาศ ถ้าประกาศขนาดนี้ไม่ไปดีกว่ามั้ง
ป้ายทะเบียนใครวะ พี่ ผมต้องเปลี่ยนไปอยู่ข้างหน้าใช่ไหมพี่
ชาหา คันแรกเราออกตัวแล้วครับผม
แม็กถ่ายรูปสวยๆไว้บ้างนะ
เอ้ยอย่าก่อนพี่ใจเย็นพี่ขอถ่ายรูปก่อน
ได้พี่ โอเคได้เอาเลยใครจะถ่ายรูปไปอยู่กันหน้าไปอยู่กันหน้าเลย
โอ้ขับภายในไม่ค่อยชินว่ะ
มันไม่เห็นมีใครออกมา <chuckles>
เอ้ยเดี๋ยวข้างในอ่ะพี่
มีออกมาอยู่คันนี้ <chuckles>
ไปครับไปครับไปครับ let's go let's go รถตำรวจมาพอดีฮะชนไปเลยดีไหม
เลย <chuckles>
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหนุ่ม โอ้โหไม่เกี่ยวเลยนะจังหวะนี้
เรียบร้อย
ไม่เกี่ยวนะจังหวะนี้คุณออกมาแบบนี้ผมไม่เห็นนะรถมันใหญ่นะ
พี่ นะ
ช่างเขาแล้วมันออกมาเองอะ
พี่ขับไปเลยพี่ขับไปเลย
รถมันใหญ่พี่รถมันใหญ่มันดูไม่เห็นไง
1,200 1,200พี่ขับไปเลยพี่เดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่พี่
เป็นอะไรกัน
กำลังไล่อัดคลิปอยู่พี่
อัดคลิป
โอเคเดี๋ยวไปขึ้นมาคันหนึ่งนะ
อัดหรือยัง
ตามไปก่อนนั้น
นำไปเลยพี่นำไปเลยผม
เลี้ยวขวานะครับไฟแดงนะครับผมอยู่ไฟแดงก่อนนะครับ
อัดคลิปให้อยู่
รถตำรวจอยู่ด้านหน้าที่จริงพาได้แหละ เอาพี่หนึ่งทำไมอ่ะ เข้าผิดเลนเหรอพี่
เข้าผิดเลน
<laughs>
ไม่อยากไม่ชินไม่ชิน
ฉลองจอยซะงั้น
<laughs>
<laughs> แล้วตำรวจทำไมไม่ไปอ่ะครับ ผมชวนมันนะ ผมจะรอด้านหน้านะพี่นะ
มัดสอง
เลยไปเลย
ไฟทำไมไฟอันนี้เหรอ
เอ้าไปผิดเลนแล้วเหรอน่ะ
โอ้โหชนเลย ดังตุ๊บ
เล่น เล่นเล่นแป้นดีๆก็ดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันก็ชินพี่แรกๆแบบนี้แหละ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ระวังระวัง
ไปละถูกแล้วถูกแล้ว
พี่บัตสามควรปิดไฟเหรอพี่ไฟโคตรเสียเลยพี่ดูไฟแบบ
ปิดไฟแล้วขับยังไงจะค่ำแล้วเนี่ย
ข้างไหนเปิดอยู่ อ๋อคุณเปิด
ไม่ได้เปิด
อัน
อยู่เหรอ
เด้อนี่
ที่สามอ่ะพี่ อ๋อนี่ไงปิดแล้ว
ทำไมเขาต้องแข่งกันมาอะไรวะนะ
<laughs> ไปดูผมเป็นไงพี่ไฟโคตรวิบวับวิบวับเลยพี่
ไปครับไปครับ
โอ้ยมีคลื่นอยู่บ่
ลูกละเนิน
ใจเย็นรถมันเยอะ บางคันมันก็ไม่เบรกให้ มันมีน้ำใจอยู่นั่นน่ะ
บีบแต่ใส่แล้วพี่ แนะนำ
อ้าวอ้าวอ้าวมันจะโผล่มาทำไม
เอา รู้สึกว่าเหม็นเหมือนรถคันหนึ่งท้ายกระดก
ไม่มีคนออกอ่ะ
แซงมาเลยแซงไป
ใครอ่ะ
ไม่เป็นไรยังเท่าเดิม
เออ
ไม่กล้ากูก็ไม่กล้าเปิด
โอ้ไฟที่แจ่มจังเลย
โอ้โหไฟอย่างโสอ่ะพี่
<laughs>
ไฟอย่างโสอ่ะโอ้โห
ไฟแจ่มไฟแจ่มดีจังเลย
อุ้ยตำป้ายไปแล้วหนึ่งที
เสียงดังอุ้ย
เหมือนเบรกสุดอะ
โอ้โหไฟแล้วเหรอนั่นน่ะ
ไฟในรถอ่ะ
ที่หลายประเด็นอ่ะไอเกมกระตุกอ่ะมันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเราด้วย แล้วก็ ของแต่งเยอะ
อะไรพี่โอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลยพี่
ปกติได้ไหม
อะไรไป
อืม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 
เกมมึงเคยฟังไหมภาษาที่
ฮะ
ตามมัน โอ้โยกเยกก็มาแบบเนี้ย
มึงเคยฟังไหมภาษาเทพอะเต้ นี่แหละกูเนี่ยภาษาเทพของแท้เลยจีน ฟังรู้ก็เอาไปฟังไม่รู้ก็ขอโทษแล้วกัน
ตัว
นะพี่ออสจัดมาหนึ่งคำคมครับมา
<chuckles> นึกยังไม่ออก
โอ้ยโคตรคมเลยพี่ คนขับลำในแล้วคนขับเรือลำในแล้ว
กูจะพ้นเนิน
คนขับเรือแล้ว
จะพ้นเนินสักทีไหมเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่ขับมาตั้งนานเพิ่งพ้นเนิน ไอ้บ้า
ไฟสีเงินก็สวยเลยพี่ ไฟสีรุ้งพี่ อย่างสวยอ่ะ
ไฟสีลุง
อืมใช่
ลุงอะไร ลุงอะไร
รุ้งในรถในตัวรถอ่ะพี่ ลองกดตัวโอเลยพี่
เพราะมึงกดตัวโอนี่แหละแหลกอยู่เนี่ย
เอาของพี่ไม่เป็นเหรอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่อง MPN Gamer V2 ครับผม
กด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่อง
กด กด
MPN Gamer V2 ครับผม
กดใจ ก็ได้เด้อ
กดใน TikTok ผมด้วยนะครับผม นั่นแหละ
โคตรสวย สัตว์ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ยอม ขอโทษขอโทษ
พี่ไฟผมบั๊กป่ะพี่
บักอะไรอ่ะ
เนี่ยไฟอย่างเงี้ยบั๊กป่ะ
อืม ต้องไปซื้อรถคันใหม่แล้วมั้งเนี่ยอย่างแรกเลย
ไม่นะ ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่เกี่ยว ไม่รู้ไม่เกี่ยวผมรอดแล้ว ไม่ชนด้วยเอาเรื่อง คันหลังชนเรียบร้อย <laughs> กระเด็นเลย
อะไรวะ
<laughs> ไฟหน้าก็ไม่เปิดอะไรวะเนี่ย โอ้โห ดูไฟเขาดิ อย่างสว่าง สว่างเกิน ทั้งถนนนี้เราคลองครับผมตอนนี้เวลาก็อยู่ที่ 3 ทุ่ม 55 นาทีในเกมนะ ยังจะเปิดไฟสูงกันอีกดูดิ
ไปถึงน่าจะตีหนึ่งตีสองอะดูทรงแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้น และดูคนที่เขาบอกว่าเขาก็ตกก็เปิดไฟแบบเต็มระบบเลย
แสดงว่าเขาไม่กระตุกอะไรเด็ก
ดูดิดูเขาเปิดไฟดิ เรียบร้อยชนไปหนึ่ง
ไม่ได้มองหน้ารถด้วย
ช นไปหนึ่ง
อุ้ย
พี่
เรียบร้อยดังอุ้ย
โอ้ยอยู่ดีก็มาเบียดผมอ่ะ
ด้านหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นด่านหรือเปล่าครับ ด่านนี่ว่าด่านชะลอความเร็วด้วยนะลดความเร็วด้วยนะ
อย่าไม่ต้องกลัวพา
ตาไปเลย นั่นแหละ
แต่ละคนมีด่านนะครับอยู่ด้านหน้านะ
ตั้งจับความเร็วเฉย
มันอันนี้ด้วยตามถนนด้วย
อ้าว
เอ้ยป้อมตำรวจด้วยวะ
กลางถนนเลยอ่ะ
สถานีตำรวจด้วยวะ
แหลกอีกเบรกไม่อยู่แล้ว โอ้กูอยู่หลังไอ้นี่นะ
ด้านหลังเขาว่างหรือไงวะนะ ข้างหลังเขาว่างไงนะ
เออด่านนี่วะ ตั้งด่านทำไมวะ นั่นไงโดนจับความเร็วเลย ประมาณนี้ ไม่มีอะไร จับความเร็ว
ตั้งมาเลยพี่ เดี๋ยวผมมีตังค์ตั้งเยอะ4,000 ล้านนะพี่ เออตกข้างทาง
เออเขามีเยอะกูมี400,000ยังไม่พูดเลย เราพูดไม่ได้
400,000
ตังน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่อง MPN Gamer V2 ครับผม
คนดู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่อง
เขาบอกว่าพูดอะไรนักหนา
MPN Gamer V2 ครับผม
คนดูเขาจะบอกว่าจะพูดอะไรนักหนา จะพูดอะไรนะซ้ำๆนะ อ๋อไม่ได้ขึ้นเนินนะ
กูขึ้นเนิน เอากูวิ่งผิดเลนแค่แป๊บเดียวเองมึงปรับกูแล้ว100 ทำไมมันมืดจังวะ
ก็นั่นน่ะดิพี่
มืดแล้วกูมองไม่เห็นทางเลย
มืดก็เปิดไฟเลยพี่
เปิดแล้ว
หมายถึงเปิดไฟในบ้าน
คนละไฟปะคนละมืดปะครับ
คนละมืดเลยเดี๋ยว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 
เนี่ยว่าไม่นานแล้วไม่นานได้ไปโคราชแล้วแหละ
โห
เดี๋ยวมึงจะได้ตรวจอีกทีไปบริษัทเดี๋ยว
อีกทีพี่อาจจะไม่ถึงบริษัทก็ได้พี่อาจจะถึงข้างทางนะพี่นะ
เนี่ยกูก็อยู่ข้างทางนี่
อ๋อทำไมน้ำมันถังแดงวะ
ใช่ของผมก็ถังแยงเหมือนกันพี่
อ๋อชิบหายแล้วน้ำมันจะหมด
อืมพากระจอดปั๊มอย่างดีก็ไม่เติมกันเนาะ
ไม่ มันไม่ขึ้นไงมันไม่บอกว่าน้ำมันจะหมดมันแค่แบบสีเหลืองมันยังลดมานิดเดียวเอง
กูหลงไหนวะกู
แล้วปั๊มอยู่ไหนวะเนี่ย
กูอยู่ในของซีกโลกวะเนี่ย <laughs>
อยู่ในประเทศบราซิลครับ <laughs>
บินไปบินมา อย่าบอกนะรถกูพลิก อ๋อไม่ใช่กูตาลาย
ผมขับไม่เร็วผมขับเรื่อยๆครับได้146 42กิโลแค่นั้น
นะ146ทำไมผมขับ74อยู่เลยพี่
142กิโล
รถแป้งเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ขับโคตรช้าเลย
โอ้ยทำไมมืดจังวะ
ของแท้ๆว่า
มองไม่เห็นทางกูต้องมาอยู่ตรงรถตัวเอง ถึงจะเห็น ตายหาแล้วเนี่ยมืด
มืดเกินพี่อันนี้ก็มืดจริง
มืดเกิน ไม่มืดเถอะวะ มองไม่เห็นทางเลย ไปแล้วขับไปเรื่อยเอา
อ้าวกูอยู่ใน อ้าวเครียดกูหาย
ยีดอะไรล่ะเบนเทน
อ้าวเฮ้ยกูหาย
อย่าบอกนะมึงเด้ง
ไม่ได้เด้งนี่พี่อยู่ในแมปนี่แหละ
อ้าว แล้วหายไปไหนอ่ะ
มันออกมาจากที่ลอกเลยพี่
อู้ทำไมมันมืดจังวะ ดูขับในรถดิ ขับในรถยังมองไม่เห็นเลย
เจอปั๊มแล้วปั๊มก่อน รอดแล้ว
เพิ่งเที่ยงคืนเองโอ้ นานสว่างแล้ว
ทำไมผมมันลอยวะ เอาแล้วกู อยู่ในไหนวะเนี่ย
โอเคเต็มที่เท่าไหร่วะ700กว่าบาท
เต็มคาราเบล
พี่บอกแล้วอย่าให้ผมนำ ตอนนี้เหลือกันอีกกี่กิโลกัน
300
ฮะ
เหลือ0.0 กิโลพี่
อ้าวทำไมถึงแล้ว
ไม่ได้ถึงนะพี่นะ มันอยู่ในอากาศพี่ในอากาศผมว่ามันอยู่ในอากาศเฉยเลย
อ้าวอย่างวะนะ ของผมเหลือ143 กิโล
อะไรยางยางเอ๊ะหนังยางเป็นด้วยเหรอ
ไม่ อะไรนะ
อะไรยางยาง
17 นาที
หมายถึงว่าล้อรถยางอ่ะพี่
เมื่อกี้ได้ยินอยู่ตุ๊กตายางนะ
ไม่มี
มึงคิดมากมึงคิดมาก
เออพี่คิดไว้หรือเปล่า
ไม่คิดมากก็หมกมุ่นอ่ะสองอย่างนี่แหละ
เออ
หูฝาดวะสงสัยน่าจะหูฝาด
ใช่พี่หูฝาดมากเกินไปนะผมว่า เดี๋ยวแป๊บนึง
มึงก็ฝากไอ้เรื่องนั้นมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ
เวีย12เดี๋ยวนะทำไมมอด รถมัน ไม่ได้ใส่เหรอวะ ของแต่งก็ใส่อยู่นี่หว่า
ตอนนี้ก็มาสี่ เมียตามหนึ่ง
ตี ตอนแรกมา
เหลือสี่เหมือนเดิมกำลังจะเข้ามาอีกคน <laughs> จะพูดทำไม
กำลัง
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
เออฝนตกว่ะ
เมื่อไหร่พี่จะลงเมื่อไหร่พี่จะลงคลิปสักทีอ่ะพี่แม็ก
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปแบบคลิป คลิปใหม่อ่ะยืมคลิป
คลิปใหม่เหรอ
กิโลอ่ะ เกือบห้าน่าจะ5,000อ่ะตรงละ
โห เอาก่อนเดี๋ยวตามไป
อืม
ถ้ากูเล่นขนาดนั้นคือว่าคลิปกูน่าจะสองวันอ่ะ
โอ้ย
นี่แค่700กว่ากิโลยังไม่ถึงเลยเนี่ยใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ผมจะเอารถ
45 กิโล
แบบรถคันนี้
แล้วมันอยู่ไหนวะ
เลยดีกว่าไม่มีนุ่น
50 นาทีแล้วยังไม่ถึงเลยนะ700 กิโล จะชั่วโมงไงนะ
เฮ้ยมั่นใจนะพี่1 ชั่วโมงกว่า
เออแล้วมันจะเล่น4 วันชั่วโมงคิดว่ากี่วันล่ะ
เออวันเดียว2 วันหลายชั่วโมงอยู่อะ
หลายชั่วโมงแหละวันเดียวก็ได้หลายชั่วโมง
พี่ต้องอัดตอนกลางคืนถึงจะ
พี่
ว่าง
พี่ทำไมห้องพี่มีรังไข่ด้วยเหรอ
เอาตอนคืนอย่างเดียว
อ้าวมิชลินหายไปไหน
ก็พาไปเป็นเพื่อนหมูเด้งเลยแล้ว
เออไม่เป็นไร
อืม
เอาช้างเอาช้างก่อนละกัน
พี่ออสอยู่ไหนแล้วนี่ ด้านหน้าเป็นยูเทิร์นนะครับผมนะครับเป็นยูเทิร์นชะลอหน่อย
อืม ไม่ละ
barrier โอ้โห barrier โคตรเยอะ
รอบนี้ผมเอา ข้างหลังแบบไอ้นี่ดีกว่า โอ้ข้างหลังแบบ
ติดอะไรวะเนี่ย
ติดพี่หยอกหยอก
ใจเย็น
แง
โอ้ติดยาวเลย ติดยาวมาก
น่าจะติดน่าจะติดพี่ละมั้งพี่มี FC อ่ะ <chuckles>
โอ้โห FC ขนาดนี้ไม่ต้องเล่นเกมแล้ว
อืม
หางานแบบอื่นเลย
แต่ว่า
พอเริ่มดับก็ค่อยกลับมาจะค่อยมาทำเกมใหม่
อืม นี่ไงมิชลินกว่าจะเจอ นึกว่ามิชลินหายไปแล้ว
เขาทำหมูเด้งไงเขาไปทำพะโล้ซะแล้ว
อ๋อได้ได้ มิชลินบนรถเดี๋ยวผมเอาหมูเด้งมาติดก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
เออนั่นแหละจีติก็ยังสู้หมูเด้งไม่ได้อะ
โอ้มิชลิน เออมิชลินนี่มิชลินกี่ดาวอะพี่
ไม่แน่ใจ
สามไหม สามสองสามดาว เงียบซะด้วย
นี่ไงเลี้ยงจิ้งหรีดไงต้องเลี้ยงว่างนะจิ้งหรีดอะ
ได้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 
เออเดี๋ยวก็เลี้ยง
เลี้ยงด้วยพี่
นี่ไงมาแล้วนะ
เลี้ยงด้วยพี่เลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วย
<laughs> ชอบกูชอบกูชอบ
<chuckles>
มีอะไรอีกบ้างมีอะไรอีกบ้าง
ไม่น่ามีแล้วคิดไม่ออกแล้ว
ไม่จะเอาใส่ในเพจไอ้นี่ เพจตบมุกเพจเอฟเฟกต์
อ๋อ เอาไอ้นี่อีกดิไอ้
เมื่อกี้กดเพลินไปกดค้างไว้เรียบร้อยเลยลบไอเอฟเฟกต์กูเฉยเลยอันนึง <laughs> และกดแชร์กดติดตามผมด้วย
รถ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 
แล้วพี่
รถ
นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่อง MPN Gamer V2 ครับผม
ออสยิงแล้วเลยหาเอ้ย
นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยผมถึงที่หมายแล้วครับผมถึงที่ตลาดแล้ว
เออเหรอวะ โอ้น่าจะใส่มอดไอ้นี่มาด้วยนะเนี่ยน่าจะใส่มอดล้อมา
มีคนเด้งแล้วหนึ่ง
ใครเด้งออกไปแล้ว
ออกมาแล
ใคร้ใครเด้งใครเด้ง
วพี่ออสออกแล้วพี่ออสออกแล้ว
โอ้ <chuckles>
พี่ออสก็ไปแล้ว
เอาเลย เงี้ยว <chuckles> แห้งเลย
ตอนนี้มากันสี่เหลือสอง
<chuckles> มากันสามไม่ใช่เหรอตอนแรกอะรถพี่อะ
ได้สอง สี่
มากันสี่มากันสี่
ถึงที่หมายก็เหลือสองแล้ว
เอา แล้วอีกสองคนหายไปไหน
คนหนึ่งพี่หนึ่งไงอีกคนหนึ่งก็
รถพังรถไฟไหม้
โอเค
อ๋อพี่อาร์ตบอกเกมค้าง
มาถึงแล้วก็เปิดประตูให้คนลงก่อนครับ
พี่แม็ก
นะ
จะเล่นอีกไหมนี่ หรือว่าจะไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าเล่นสักนิดนึงก็ได้
เล่นไอ้ตรงนั้นนะพี่ไอ้ที่ผมแคปทางไปให้ดูอะ
ก็
ได้เออได้
รอด้วยรอด้วย
โอเคเดี๋ยวเราส่งคนกันตรงนี้แล้วกันนะครับผม ป๊า ส่งของไม่ใช่ส่งคนที่นี่ส่งคนส่งของ
รอดู โอ้ย
นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง MPN Gamer V2 กันด้วยแล้วกันนะครับ
จิดโดขายโหดเลยเหรอวะเนี่ย
จะเสนอจะจุด หมายปลายทางแล้วนะครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไป
จิดโดขายโหดเลยขนาดนั้นเลย
ลูกค้าดู
ก่อนนะครับสวัสดีคร
ของสัมภาระให้ด้วย
ับ